ทำไมผู้หญิงชอบไปปัสสาวะด้วยกันเวลาเที่ยวผับครับ แต่ผู้ชายไปปัสสาวะคนเดียวนี่ครับทำไมผู้หญิงไปไปปัสสาวะคนเดียวนี่ครับ เรื่องนี้อธิบายด้วยทฤษฎีวิวัฒนาการการนะครับ เราต้องย้อนกลับไปยุคหินเลย ร่างกายมนุษย์เราแทบไม่เปลี่ยนแปลงเลยตั้งแต่ยุคนั้นครับผู้ชายยุคหินมีหน้าที่ออกไปล่าสัตว์เป็นหน้าที่ที่อันตรายมากครับ การที่มนุษย์เราไม่ได้แข็งแรงกับแบบสัตว์อื่นที่มีเขี้ยวมีเล็บไปทำอันตรายสัตว์อื่นได้ด้วย มนุษย์เราเลยต้องพึ่งสมองพึ่งอาวุธและการทำงานเป็นทีม ทีมเวิร์กที่ดีที่สุดก็คือทีมที่มีผู้นำและผู้ตามมันทำให้ควบคุมทุกอย่างได้ง่ายและเป็นระเบียบได้ง่าย สมองของผู้ชายเลยชอบความเป็นลำดับขั้นครับเหมือนทหารนะครับ ในสมองผู้ชายจะเก่งเรื่องมีผู้นำและผู้ตามมันทำให้ควบคุมทุกอย่างได้ง่ายและเป็นระเบียบได้ง่าย สมองของผู้ชายเลยชอบความเป็นลำดับขั้นครับ เหมือนทหารนะครับ ในสมองผู้ชายจะเก่งเรื่อง navigation มากถ้าหลงทางยุคนั้นตุยได้ ผู้ชายต้องเก่งครับ เข้าใจไม่จบเรื่องผู้ชายครับ มาพูดเรื่องผู้หญิงกันบ้าง ผู้หญิงยุคหินไม่ได้เลี้ยงลูกอยู่บ้านเฉยๆผู้หญิงต้องเก็บผลไม้ประทังชีวิตไปด้วย เก็บสมุนไพรใช้ทำยาไปด้วยทำงานบ้านไปด้วยซ่อมแซมบ้านเองไปด้วยเพราะผู้ชายไม่อยู่บ้าน ผู้หญิงยุคนั้นถือว่าเป็นงานหนักนะครับ ทีนี้สมองผู้หญิงถึงถูกสร้างให้มันไปทับได้ ต่างกับสมองผู้ชายครับ มันจะต้องโฟกัสงานงานเดียว ถ้าพลาดสติหลุดมานอกไปล่าสัตว์เนี่ยอาจจะโดนเสือเขียวด่าฆ่าตัวเองได้เลยนะนี่แหละครับเวลาพวกผู้ชายดูแข่งขันฟุตบอลหรือเล่นเกมมันเลยดูตาไม่กระพริบคุณผู้หญิงชวนคุยอะไรผู้ชายก็ไม่คุยด้วยเลย เลยทำให้คุณผู้หญิงโมโหอยู่บ่อยๆ จะบอกว่าผู้ชายไม่ได้เกมมากกว่ารักแฟนตัวเองหรอกครับเพราะแค่ไม่ได้ครับไม่ได้เจอกับกันมาสมองผู้หญิงมันจะเก่งแต่เพลงลูกไปทำงานบ้านไปทำกับข้าวไปและด่าสามีไปงานชิวๆของพวกผู้หญิงเอาละครับการอาศัยในแคมป์ช่วงยุคหินไม่ได้ปลอดภัยเหมือนทุกวันนี้ครับวันที่คืนนี้อาจจะมีหมาป่ามาคาบลูกก็มายิงก็ได้เพราะว่าผู้หญิงในแคมป์ต้องช่วยกันประคองดูแลกันมากๆเลยฮะเวลาออกไปเก็บผลไม้ที่ชายป่าก็ต้องยกโคงกันไปหมดจะได้ช่วยระวังหลังให้กันทีละเวลาไปพักผู้หญิงไปไปปัสสาวะก็จะต้องคนกันไปหมดกันครับที่ยุคหินมันติดมากเวลาเข้าป่าผู้หญิงเขาจะไม่เงียบด้วยจะไม่เหมือนผู้ชายเอาไปล่าสัตว์นะพวกคุณจะต้องเงียบเชียบเพราะสัตว์จะได้ยินแล้ววิ่งหนีครับส่วนผู้หญิงกลัวสัตว์มาขยำเราและเพื่อนนั้นนะตอนเข้าป่าเลยต้องคุยกันเยอะๆมันเสียงดังๆให้สัตว์มันได้ยินด้วยแล้วก็เป็นการตรวจสอบไปในตัวนะครับว่าเพื่อนเรายังอยู่ดีอยู่ครับหรือเปล่าที่ต้องระลึกจำมีมันอะไรเหมือนตอนผู้หญิงก็ up status กันรัวๆนั่นแหละที่จะชอบเช็คสภาพเพื่อนมันติดมาตั้งแต่ยุคหินนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็ตอนว่าเรามีสัมพันธภาพที่ดีกับคนอื่นแต่โดนเกลียดกันจะไม่มีใครไม่เอาช่วยหาหาหาจะไม่มีใครช่วยระวังมาป่าไอ้ตายเอาง่ายง่ายได้เลยนะครับดังนั้นสมองผู้หญิงจะเก่งเรื่องภาษามากต้องใช้ภาษาสัมพันธ์เพื่อการอยู่รอดแต่นี่แหละ เวลาที่ผู้หญิงเขาทะเลาะกันกับใครเนี่ยเขาจะไม่ด่าสิ่งนะครับเพราะตอนหน้าความสัมพันธ์ต้องดีอยู่เพื่ออนาคตตามความช่วยเหลือไงในขณะที่ผู้ชายชอบความลำดับขั้นอยู่แล้ว ถ้าทะเลาะกับใครต้องให้รู้ไปเลยครับว่าใครเหนือกว่าจะรุนแรงจะคมใครจะคมไปเลยความสัมพันธ์เสียได้ฟังได้แต่จะเสียหน้าไม่ได้ เข้าใจไหม สนุกมากเรื่องวิวัฒนาการของมนุษย์เนี่ยไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่อยู่เป็นคู่นะครับ เราอยู่กันเป็นฝูง